เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ เราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ทุกคนจะมีความสุข มีรอยยิ้ม สืบเนื่องจากมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นการให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ที่ตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นในขณะเดียวกัน ก็มีการแบ่งปันมีการให้โอกาสซึ่งกันและกัน สังคมจะได้มีความสุขและมีรอยยิ้ม ไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ
หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติตรัง ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง น้องๆนักเรียนใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอม เข้าร่วมกิจกรรม Art for Kids in Summer วาดเส้นเล่นสี กับพี่ตะวันและเพื่อนๆ นำโดยนางสาวปุญญวี หรือน้องตะวัน อภิรัตนพันธ์ อายุ 16 ปี มาเป็นวิทยากรสอนน้องๆ ที่มีช่วงอายุระหว่าง 9-15 ปีวาดภาพด้วยสีน้ำ โดยมีเยาวชนเข้าร่วมกว่า 20 คน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการร่วมมือของเยาวชนที่ฝึกวาดสีน้ำจากอาจารย์สุกิจสุรการ บ้านสีน้ำตรัง ร่วมกับหอจดหมายเหตุแห่งชาติ พี่ๆม.5 แบ่งปันน้อง เป็นวิทยากรสอนน้องๆวาดภาพด้วยสีน้ำ สร้างศิลปะด้วยตัวเอง ใช้เวลาว่างช่วงปิดเทอม เข้าร่วมกิจกรรม Art for Kids in Summer วาดเส้นเล่นสีกับพี่ตะวันและเพื่อนๆ เพื่อให้ได้นำความรู้ไปสร้างรายได้ โดยวันนี้มาสอนน้องๆฟรี พาเพื่อนๆมากันทั้งหมด 5 คนการสอนในวันนี้ถือว่าน้องๆเก่งมาก ซึ่งการสอนในวันนี้จะเน้นเป็นการสอนใช้พู่กันลงรูปแบบ โดยกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการตอบรับอย่างดีทั้งเด็กและผู้ปกครอง การจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย โดยเราจะมีเป้าหมายในแต่ละช่วงวัยของผู้เข้าร่วมกิจกรรม การจัดกิจกรรมวันนี้ชื่อว่า Art for Kids in Summer ซึ่งให้น้องๆที่อยู่ในช่วงปิดเทอมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และการจัดกิจกรรมจะเข้ามาเชื่อมโยงในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านด้วยโดยกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการตอบรับอย่างดีทั้งเด็กและผู้ปกครอง ให้ได้รับความรู้อีกมิติทางความคิด ได้ต่อยอดเนรมิตในหลายๆมิติต่อไป และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว M Herb ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ